เรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณที ผมกับแอ๋มเป็นแฟนกัน คบกันมาได้หลายปีแล้ว แอ๋มจะเป็นคนที่ชอบแต่งตัวตามสมัยนิยม ช่วงนั้นอะไรมาแรงแอ๋มก็เอาหมด ช่วงที่เกิดเรื่องเป็นช่วงที่ฮิตต่อผม แอ๋มก็เริ่มจากต่อผมปลอม จนวันหนึ่งแอ๋มเกิดอยากได้ผมยาว เลยไปร้านทำผมแถวที่ทำงาน ไปต่อผมทั้งหัวให้เป็นผมยาวถึงกลางหลัง ครั้งนี้ช่างแนะนำให้ลองต่อเป็นผมจริง ซึ่งแอ๋มก็บ้ายุอยู่แล้ว โดยให้เหตุผลว่ามันดูธรรมชาติกว่า พอทำเสร็จออกมาผมก็ดูสวยแปลกตาดี แต่ราคาก็ค่อนข้างแพงเหมือนกัน ผมกับแอ๋มเราอยู่ด้วยกันที่คอนโดเล็กๆแถวบางนา คืนนั้นหลังจากกลับ ผมค่อนข้างเพลียเข้านอนก่อน แต่ก็ต้องตื่นขึ้นมาเพราะเสียงแอ๋มเป่าผม จังหวะนั้นผมก็ลุกขึ้นมา แล้วมองไปที่แอ๋มที่นั่งอยู่ที่โต๊ะเครื่องแป้ง หันหน้าเข้ากระจกหันหลังให้ผม ผมมองไปที่ผมของแอ๋มด้านหลัง ขณะที่สางผมเป่าผม แต่สิ่งที่ผมเห็น มีใบหน้าคนอีกคนอยู่ที่ด้านหลังหัว ซ่อนอยู่ภายใต้ผมขณะที่สางผม ตอนนั้นตกใจรีบหยิบแว่นตามาใส่ พอดูอีกทีมันก็ไม่มีแล้ว ผมก็ไม่ได้บอกอะไร คิดว่าคงจะตาฝาดไปเอง กลางดึกคืนนั้น ผมตื่นขึ้นมาจะเข้าห้องน้ำ แอ๋มก็อยู่ในท่าที่นอนทับแขนผมอยู่เหมือนทุกคืน คราวนี้ผมกลับรู้สึกแปลกกว่าทุกครั้ง มันหนักผิดปกติ และหลังจากที่ผมไปเข้าห้องน้ำ พอจะกลับมาที่เตียง ผมเดินผ่านโต๊ะเครื่องแป้ง สายตาผมก็เหลือบไปมองกระจก สิ่งที่เห็นในกระจกคือภาพสะท้อนที่เตียง แอ๋มนอนหลับอยู่ กลับมีผู้หญิงผมยาวอีกคนนอนอยู่ข้างๆ และเอามือจับที่หัว ผมรีบหันไปดูอย่างเร็ว แต่กลับไม่มี พอหันกลับมาที่กระจกอีกครั้ง ผู้หญิงคนนั้นกลับมายืนอยู่ข้างหลัง ผมร้องลั่นและหลับตาก้มตัวลงกับพื้น แอ๋มตื่นและเข้ามาถามว่าเกิดอะไรขึ้น ผมเล่าให้ฟังทันที แอ๋มถึงกับตกใจ ผมรีบไปนอนสวดมนต์ คืนนั้นแทบจะไม่ได้นอนกันทั้งคืนเลยครับ วันรุ่งขึ้น ผมพาแอ๋มไปที่ร้านทำผมใกล้คอนโด เพื่อให้ช่างเอาผมออกให้ และก็รีบไปที่วัดทำบุญกรวดน้ำยกใหญ่ พระท่านว่ามีคนตัดเอาผมของคนที่เสียชีวิตไปแล้ว โดยที่เขาไม่ได้ยินยอม เขาเลยตามมาเอาคืน ได้ยินแบบนั้นผมนี่เชื่อสนิทใจเลย และสั่งห้ามไม่ให้แอ๋มไปต่อผมอีกเด็ดขาด จากนั้นพอกลับมาถึงแถวคอนโด เดินผ่านร้านทำผม เห็นไอ้เจ้าผมยาวดำที่เพิ่งถอดจากแอ๋มไปแขวนขายอยู่หน้าร้าน ตั้งราคาแค่ไม่กี่ร้อยบาทเท่านั้นเอง ผมก็คิดว่าจะไปบอกแต่ขอไม่ไปยุ่งอีกดีกว่า ถ้าท่านชอบคลิปนี้กดถูกใจกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราแดนสุขาวดีกันด้วยนะคะ